สวัสดีครับพบกับผมนะครับไก่เซมเบ้นะครับผมวันนี้ครับเราอยู่ในช่วงของเกม superstar ครับเกมดีมีเสียงร้องครับผมครับวันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตการร้องเพลงอย่างเทพครับเมฟคิงนะครับนี่ครับตัวละครของผมครับหน้าม้าครับผม ชื่อมันก็ดูอยู่แล้วครับว่าหน้าม้าครับนี่ครับเราไปสตาร์ทกันเลยครับผมอวตารไม่ได้ถูกเลือกกดผิดนะครับแป๊บหนึ่งครับผม เฮียมันมันเฮียอะไรวะเนี่ย เด็ดเคกดเข้าไปครับผมนี่ครับแม่งทำท่าได้โดนใจมากแม่งเป้าตรงด้วยเฮีย นี่ครับนี่ครับแล้วก็อยู่ในช่วงเลือก server นะครับอันนี้สำหรับใครที่แบบชอบเลือกอะไรก็เลือกแม่งเลยครับสำหรับผมก็ชอบร้องชอบเต้นชายรักชายทอมดี้กูกูชายรักชายเอ้ย เฮียแป๊บนึง เขาเซิร์ฟเกียร์นี่เฮียกดผิดนี่ครับเขาห้องคนโสดเปิดกล้องนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราก็มีกล้องครับเดี๋ยวเราเปิดให้คนดูครับนี่ครับแล้วก็เข้า server เกียร์ไปก่อนเลยครับผมไอ้เหี้ยเชื่อมต่อดิสัตว์ เอ้ครับนี่ครับแม่งมีแต่ห้องเกียนๆนะครับโอ้โหนี่ครับชายชายศูนย์หญิงศูนย์แล้วมึงสร้างห้องทำเหี้ยอะไรนะครับนี่ครับหมูน้อยค่าเอาแต่ใจมายา ฮิมิอะไรเฮลซาวเสียงนรก โอ้โห หิวจุง ฮิบาริก็มา โอ้แต่ละคนนะครับนี่แม่งไม่ใช่คนธรรมดานะครับที่ตั้งชื่อแบบนี้กันได้กำเบย นี่
พ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกาพ่อกำกาเฮามันพ่อกำกาพ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกากำกากำกาเขาเอิ้นว่าพ่อกำกา ส่งลีไว้หามาใส่ให้คนซาเกิดเป็นตาลอยขึ้นมายามมันหลับพอเก่าเก่าศูนย์ผู้สาวบ่ต้อนรับดวงอาภัพวาสนาพ่อสำนี โกกรุงเทพใส่ทรงเดชเป็นอินดีเฮานี่ตีส่งจิงเล็ดเต้นอาหารพอกาเทินสาวเลยเมิดเป็นสงานสิ่งรอบบ้านไปวัดปัญหาเอา บุญ พ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกาพ่อกำกาเฮามันพ่อกำกาพ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกากำกากำกาเขาเอิ้นว่าพ่อกำกา ถ้าเป็นสเต็กเขาเอิ้นว่ามีเดียมแร่ถ้าเป็นราดก้อยเอิ้นว่าลวกจิ้มถ้าเป็นการเมืองเขาเอิ้นว่ารัฐบาลก็บ่เชิงฝ่ายค้านก็บ่ใช่นี่แหละเขาเอิ้นว่าพ่อกำ เป็ดกาบกาบบ่แม่นนกบ่แม่นปลาพ่อกำกาวาสนาคนจังอายเท่บ่เถิงตั้งแต่หึงพอเข้าใจ จีบสาวใดถือว่าใส่ว่าพ่อกำกา พ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกา พ่อกำกาเฮามันพ่อกำกา พ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกากำกากำกาเขาเอิ้นว่าพ่อกำกากำกาย้อนว่าพ่อกำกา พ่อกำกาเฮามันพ่อกำกา พ่อกำกาย้อนว่าพ่อกำกากำกากำกาเขาเอิ้นว่าพ่อกำกา
จะเข้าใจอันที่จริง <laughs> ฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแม้ว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจอ้อที่ต้องโทษทีต้องโทษทีนะป้าอย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน คงเข้าใจคงเข้าใจคงเข้าใจนะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน ต้องโทษทีต้องโทษทีต้องโทษทีนะอย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากัน คงเข้าใจคงเข้าใจคงเข้าใจนะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันอย่าว่ากันว้าว แม่โจ้เหี้ยร้องยากสัสๆเมื่อกี้นะครับที่แม่งร้องอุ๊บอุ๊บนี่กูลืมเปิดไมค์นะครับโคตรง่างเลย ไอสัตว์กูก็หาตั้งนานนี่กว่าจะเปิดไมค์ได้ สงสัยเธอลืมเธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งกบยิ่งเบื่อไปมามามาไปไปมามามาขอคืนดีเกิดอยากปรับตัวทำไมทำไมเธอลังเลใจจริงจริง ยังไงยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยอ่ะทำไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจที่จริงอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแม้ว่าเกรงใจไม่เอานักเลงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานักเลงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานักเลงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานักเลงใจยังไงก็เกรงใจไม่เอานักเลงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานักเลงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานักเลงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานักเลงใจยังไงก็เกรงใจ แม่โจ โอ้โห เพลงไม่สุดยอดไปเลย โอ้โห เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเกมแบบนี้นะครับแม่งร้องยากแล้วแม่งถ่ายแล้วอายแล้วปุ๊บเปิดกล้องก็อายกว่าเดิมอีกครับเกมนี้นี่แม่งสร้างมาจริงๆครับเพื่อสิ่งนี้ครับ ผมก็อยากจะรู้ครับใครแม่งจะเสียงดีไปกว่านี้นอกจาก แม่งก็ไม่พอไม่ต่างกันมากหรอกเหี้ย แม่งใครแม่งจะแบบร้องบรรลุหน้าตาดีเปิดกล้องแม่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยแม่งก็เป็น Camfrog online แล้วมั้งเนี่ย โอเคครับนี่ครับเราก็กดไปแล้วครับแม่งจบเพลงแล้วยิดเก้แม่งโบกมือด้วยไอ้เหี้ย เกิดมากูไม่เคยเห็นแม่งโบกมือให้กูวันนี้แม่งโบกแล้วนะครับนี่ครับเราก็เสร็จสิ้นแล้วครับเราก็ไปดูห้องอื่นกันก่อนนะครับว่าห้องอื่นแม่งเป็นยังไงกันแล้วครับ นี่ครับเราจะกดหาห้องที่ผู้หญิงแม่งเยอะกว่านะครับนี่ครับคิวเวนครับ นี่ผู้หญิงแม่งแม่งใส่ password โอ้แม่งพลาดเลยพลาดเออต้องห้องนี้ครับเอาแต่ใจผู้หญิงแม่งสองคน เฮ้ยเฮ้ยเฮียห้องนี้แม่ง โอ้โหแม่งผู้หญิงกี่คนเนี่ย โอ้แม่โจ้แม่โจ้เปิดกล้องเปิดกล้อง แทนแทนฉันมาแล้ว <laughs> แม่โจ้ อ่านี่ครับเราก็จะไปเช็คกันนะครับว่าแม่งหน้าตาเป็นไงครับแต่ละคนครับ เฮียแม่งเดินยังไงวะ แม่กูจะเดินเข้าไปซ้ำเขาก่อนเลยนี่เฮิร์ตมิวสิกจับนมทีเธอไม่ใช่ <laughs> เฮีย วันนี้เพิ่มเพื่อนขอเป็นคู่รักลบความทรงจำครั้งเฮียอะไรวะเนี่ย เขียนจดหมายนี่ครับเขียนไปเลยครับ พ่อมึง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> หลอกเล่นนะครับ นี่ครับเราเข้าไปเช็คครับว่าเขาร้องเพลงอะไรนะครับ นะครับไปฟังเสียงไปฟังเสียงกันเลยดีกว่าอย่างนี้จิตเคอันนี้มีกล้องครับอันนี้มีกล้องครับผม แล้ว เขาไปเช็คกันเลยว่าแม่งเปิดกล้องอะไรเปล่า เย็ดเค
รอยยิ้มมีให้กันทุกคืนทุกวันต่างก็ชื่นใจ
เย็ดลูก
เมื่ออากาศ
แม่ง
<laughs> สดใส ก็สีชมพ
เหี้ยูแม่งร้องคุยกับใครวะ
ที่ไหนเมื่อไรใครๆก็รู
โอ้โห
้ แค่ใจดวงนี้เป็นสีชมพู
กูรู้เลยว่าแม่ง
รอยยิ้มมีให้กัน
คนไทยแน่นอน อันนี้
ทุกคืนทุกวันต่างก็เข้าใจ
Thailand Only ครับเสียงแบบนี้ครับแต่ละคน
อยู่ร่วมกัน
กู off cam ก่อนเลย
ด้วย
อันนี้ครับเราไปเช็คคนนี้นิกนี่นิกนิก เมโจ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเสียงลาวเมื่อกี้แม่ง ได้ที่หนึ่งพูดอย่างกับกูเสียงไม่ลาวไอ้เหี้ย นี่ครับเอาไงดีครับเราจะไปร่วมวงกับเขาดีไหมครับ แม่งร้องเพลงอะไรโอ้แม่งมีแต่บอดี้สแลม เหี้ย แม่งโจ้ไอ้เหี้ยเอาละครับเราก็ดูกันไปแล้วนะครับดังนั้นเราก็ปิดได้แล้วครับตอนนี้ครับ เหี้ยเข้าไปจอยเดียวไม่จอยแม่งแล้วเดี๋ยวแม่งอายคนเขา ไอ้เหี้ยนี่มีกล้องนะครับเราก็ต้องเปิดแม่งไว้ก่อนครับแต่แม่งไม่ออนสักทีครับกล้องแม่งกากไอ้เหี้ยเหี้ยแม่งคนเขาเดินไปแล้วไปนั่งด้วยไปนั่งด้วยเธอเธอเธอตัวเธอนั่งนั่งไอสัตว์นั่งดิเหี้ย นั่งนั่ง โอ้ยควายเผือกไอ้ยนั่งดีนั่งดี แม่งนั่งไงไว้สัตว์อย่าให้กูรู้นะว่านั่งไง เหี้ยนั่งยากเหี้ย แม่ง เกมนี้ครับแม่งไม่ได้ยากอะไรมากนอกจากร้องเพลงนะครับแม่งยากตรงที่เล่นเฟอร์นิเจอร์เนี่ยครับมีไว้ทำเหี้ยไม่รู้เธอขึ้นเตียงกันไหมอะไรอย่างงี้แม่งสร้างเตียงมาทำเหี้ยอะไรวะกูอยากรู้มากเลยอืมห้องแม่งโอ้โดนใจกูมากเหี้ย เอ้ยเหี้ยแม่งนอนแล้วเมื่อกี้แม่งนอนแล้ว แม่งต้องทำไงวะอ๋อ double click อุ้ยลองสักทีไหมไอ้เหี้ยแม่งอาตูดด้วยไอ้เหี้ยแล้วแม่งถามว่าลองสักทีไหมตัวละครกูนี่แม่งโหดสัตว์มาก เหี้ย แม่งลองสักทีไหม โอ้เกมนี้นี่มันสุดยอดจริงๆครับ Thailand Only นะครับเกมแบบนี้ครับ นี่ครับเข้าไปคลิกครับเข้าไปคลิกครับ double click ไม่ได้ไอ้เหี้ยทำไมเมื่อกี้แม่งนั่งเตียงนั่งได้วะ ไอ้เหี้ย ไปลองบ้านคนอื่นเขานะครับสนุกดีครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ช่างแม่งปิดไป เขาไปขึ้นเตียงต่อครับลองสักทีไหม ไอ้เหี้ย โอ้ยท่าแม่งท่านอนแต่ละท่านี่แม่งกวนส้นตีน โอ้โห นอนมึง โอ้ท่านี้แม่งรูปหล่อจริงเงี้ย ไอ้เหี้ยแขนหายไอ้สัส ไม่โจ้ไอ้เหี้ย นี่ กูเข้าไปนั่งเก้าอี้เขาบ้างเนี่ย เกมนี้เหี้ยนี่แม่งทะลุจอไอ้เหี้ย แม่งโหสัตว์จริงๆเนี่ยพอแล้วห้องนี้ครับแม่งไม่หนุกไม่หนานเท่าไหร่ครับเราไปห้องอื่นต่อครับผม ห้องไหนแม่งผู้หญิงเยอะๆนี่กูเข้าหมดครับช่วงนี้ เอ็กเพอร์ด้วยแม่งเล่นเอ็กเพอร์แม่งโหสัตว์ห้องนี้ เออเราจะไปลองเล่นเอ็กเพอร์กันดีไหมกดเข้าไปเลยจัดแม่งเลย นี่ครับเย็ดเคแม่งห้องนี้แม่งผิววันผิววันผิวแต่ละคนนะครับ แม่แม่โจเหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งนอนด้วย กูเข้าไปนอนด้วยไม่ได้วะไอ้สัตว์เฮ้ยนายเป็นไงบ้างไอ้เหี้ยกูจะนอน ลองทีหลังไหม <laughs> ลอง ไอ้เหี้ย เกมนี้นี่แม่งโคตรหื่นเลยสัตว์ แม่งคนทำแม่งเป็นยาลาไนก้าแน่นอนเลยเหี้ยนี่อาเบะมาแรงไอ้สัตว์ มาถึงก็ลอง ลองที่หลังไหมโอ้ยเหี้ย เหี้ยกูขึ้นไปดูไม่ได้เหรอ ว่าไงพวก ข้างบ้านสตาร์จะด่าไหมเนี่ยข้างบ้านจะด่า ไอ้สัตว์ไม่ด่าหรอกครับเธอถ้าเธอเสียงดีนะฮะการเงินมีปัญหาบอกพี่ได้ครับใส่ชุดนักศึกษามาเลย พี่รับหมดครับทุกโอกาสครับ พี่ให้โอกาสทุกคนนะครับ ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะจบเพลงโอ้ยี่ ยี่สองนาทีสัตว์แม่โจ้ แม่งด่าฟักเหรอไอ้เหี้ยอะไรวะ เอฟ เจ เค เอฟ เจ เค อ๋ออาวดาเหี้ยไม่ได้ฟัก ไอ้เหี้ยกระต่ายมากระต่ายมาข้างหลังเมื่อกี้ ไอ้สัตว์กูขึ้นเวทีไม่ได้เนี่ย เหี้ยแม่งกระต่ายมาสัตว์ชิบหาย แม่โจ้ห้องนี้แม่งไม่มันเลยว่ะ แล้วนึงเปลี่ยนเพลงไปด้วยเปลี่ยนเพลงไปด้วยตอนนี้ นี่เพลงของเราเหรอ ไอ้เหี้ยครับ กูหาไม่เจอ นี่ไหวอะเปล่าเบเบ้ แม่ไม่โจ้ อ๋อ ไว้หรือเปล่าเบเบ้ ถ้าคนแม่งสักสิบล้านคนเล่นเกมนี้แล้วเป็นแบบกูสัก สักครึ่งหนึ่งนี่กูว่าเกมล่มแน่นอนเลย แม่ง หนึ่งหนึ่งห้องไหนแม่งผู้หญิงเยอะกูเข้าไปเสือกหมด แบบนึงเราเปลี่ยน server ดิครับตอนนี้ครับ นี่ครับชอบร้องครับผม channel นี้คนเต็มแล้วชิบหายครับ นี่ครับกูกดไม่เป็นนะครับทำไมแม่ง bug อย่างนี้ครับเวลาแม่งเลือก server แบบไม่ได้แม่งจะ bug ครับไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรมากนี่กูเข้าห้องนี้ไปเลยชอบเต้นไปเลยพี่น้องนะฮะ นี่นี่ห้องไหนห้องไหนตรงนี้ปีกสงาย ชื่อแม่งเฟี้ยวชื่อแม่งเฟี้ยวต้องโดนต้องโดน อ่า ไอ้เหี้ยทำไมแม่งซูมงี้วะ แถวนี้มีอะไรสนุกกันไหมนะ <laughs> มากับพี่ไหมน้องสนุกแน่ไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยกด Facebook เผลอกด Facebook ปิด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 
บังเอิญเจอกัน
ปีกสง่า เหี้ย กูเพิ่งรู้นะเกมแบบนี้นี่ตั้งชื่อกันได้กวนตีนมากแต่ละคนนี้ไอ้เหี้ยไม่ไม่ค้างค้าง
ก็ไม่เข้าใจ ว่าฉัน
ตายเบยไอ้เหี้ย ยุคนี้มันยุคของเบยเหรอวะไอ้เหี้ย กูรู้เลยพวกนี้นี่แม่งดูพี่เอกมาแน่นอนไอ้สัตว์ เฮ้ยกูกูกูไปด้วยกูไปด้วยเข้าไปบวกเข้าไปบวกเข้าไปจอยเข้าไปจอยไอ้ห้องนี้แม่ฮัลโหลสวัสดีพี่น้อง แม่โจ้ แม่เพลงนี้ด้วยยังโสดยังโสดฮะ แม่ยังโสดนะ มาแบบกำเบยด้วยยี่ ลองร้องไปเถอะแต่ละคนนี่มึง <laughs> นี่ครับเราจะมาร้องเพลงโชว์อีกรอบนะครับเพลงนี้นี่คนเยอะมากครับรอบนี้ครับ ทำไมผู้หญิงแม่งหน้าเดียวกันทรงผมเดียวกัน ไอ้เหี้ยนี่แม่งฝาแฝดมาแรง อ่านี่ครับพระเอกของเราครับหัวห้องครับถือไม้กวาดไอ้เหี้ย รอกันจะมาไอ้เหี้ยยัง มาคนจะมามองตารอใครจะมาใครจะมาดูแลรอไปในนาน <laughs> ทักท้อแท้หวังแค่ได้พบไม่ได้พบเจ้าชายพอมีเธอมามีเธอมาวนเวียนเธอเธอยังเนียนเธอยังเนียนเดินไปตามองกันไปมองกันไปไม่ได้ทำทำยังไงฉันจะใจสปาร์ควิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก โอ้ยก็โสดโสดอยู่ทางนี้ก็โสดโสดอยากลอกมาโลดโลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดโสดโสดอยู่อย่างนี้โสดโสดหากพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้ที่ดูดูก็ยังทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่โลเลพี่เกเรน้องก็คง say no ใช่กู say no เพลงนี้ <laughs> กลางคืนเซ็งเซ็งพอนอนกลางวันมันก็ยังซึมซึมหวัง พี่พี่คิดถึงซึ้งแล้วก็ซึ้งแล้วก็กลืมหัวใจพอมีเธอมาที่เธอมาวนเวียนเธอเธอยังเนียนเธอยังเนียนกันไปตามองกันไปมองกันไปทีไรทำทำยังไงท่านในใจสปาวิววิว บ้างไหมเธอทุกครั้งที่ได้เจอโอ้เสียงพอเสียงพอ โอ้แม่โจ โสดโสด นี่ครับเราจะมาฟังเขาร้องครับกูไม่ร้องแม่งแล้ว เหี้ยเธอหัวเราะด้วยอีฟ้า ฟ้ามันโหลดอี โอ้ยกูปิดกล้องด่วนเลยสัตว์ปิดกล้องปิดกล้องไอ้เหี้ยปิดไม่ได้ ชิบหาย เหี้ย แม่งฟ้ามาโหลดไอ้เหี้ยคนไทยปะเนี่ยสัตว์ พี่ดูดูก็ยังทางโอเคน้องกินดีถ้าพี่ไม่โลเลพี่เกเรน้องก็คง say no พี่ พี่ เฮียกูไปดูคนอื่นต่อ แม่คนนี้นี่เงียบครึม พี่เกพี่เกเรเดี๋ยวก็โคเซโดแม่งเสียงแม่งเบาครึมมาก กูไปดูคนอื่นต่อครับห้องห้องนี้ เย็ด ฮัลโหล ไอ้เหี้ย
ก็โสด
โสดโสด
อยู่แค่นี้ยังโสดโสดอยากเอารักมา
เย็ดคนนี้พอคนนี้พอ มาโหลดโหลดเธอใจไหม
โหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามันโปรดฟ้ามันโหลดยังโสด
แม่ ฟาร์ม กูไปดูคนอื่นต่อสัตว์ ฮัลโหลโสดเอามาหลอกฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีไทย ไอ้เหี้ยผิดร้อนโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรด ฟ้ามาโปรดโสด
โสดโสด
อยู่ยิงเฮียคนนี้แม่งเพราะสัตว์
ถ้าจะพร้อมก็โดด
ฟ้าโหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูก็แยกทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่โลเลพี่เกเรน้องก็คง say no say no ใช่กู say no ในเกมนี้กูยอมแล้วแม่โจ้อี เอาปีกสง่าเป็นผู้หญิงเหรอวะอี กูนึกว่าเป็นผู้ชายสัตว์ชื่อแม่งอย่างเกรียนเลยแต่ละคนอืมแม่ออกดวนออกดวนนะฮะแม่เป็นไงกูเก่งไหมล่ะเหี้ยกูร้องได้ที่สองไอ้ปีก <laughs> เออเพลงต่อไปเพลงเหี้ยไม่เอาแล้วกูร้อง <laughs> กูจะร้องเอาเกมนี้ครับ <laughs> เกมนี้ก็ได้รู้กันนะครับถ้าเสียงไม่ดีอย่าร้องนะครับแม่งจะเป็นพุทธเดชอุดมเอาได้นะครับนะครับแล้วก็จบคลิปนี้กันด้วยแค่นี้ครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าถ้าเจอหน้ามาก็อย่าไปฟังมันนะ <laughs> โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ